สองเพื่อนนักตกปลาเจอผี เรื่องราวสุดสยองขวัญริมคลองนะ หมู่บ้านริมคลองเก่าแก่แห่งหนึ่ง มีสองเพื่อนสนิทชื่อโต้งและแบง ชื่นชอบการตกปลามาตั้งแต่เด็ก ทั้งคู่มักจะไปตกปลาด้วยกันเป็นประจำที่คลองท้ายหมู่บ้าน ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของปลาและความเงียบสงบเย็นวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน โต้งและแบงก็พากันไปตกปลาที่คลองท้ายหมู่บ้านเหมือนเคย พวกเขาเลือกนั่งตกปลาใต้ต้นมะม่วงใหญ่ริมคลอง บรรยากาศยามเย็นนั้นช่างร่มรื่น แสงแดดสีทองอ่อนๆ สาดส่องลงมาบนผิวน้ำ เสียงน้ำไหลเอื่อยๆ ฟังดูแล้วช่างผ่อนคลายเวลาล่วงเลยไป พระอาทิตย์เริ่มลาลับขอบฟ้า ความมืดค่อยๆ โอบล้อม โต้งและแบงยังคงนั่งตกปลาอย่างตั้งใจ หวังว่าจะได้ปลามากๆ เพื่อเอาไปทำกับข้าวเย็นทันใดนั้น แบงก็สะดุ้งขึ้น เขาเหลือบไปเห็นเงาดำเงาดำยืนอยู่ริมน้ำฝั่งตรงข้าม เงาดำนั้นสูงโปร่ง ผมยาว สวมชุดสีขาวขุ่น ยืนนิ่งไม่ไหวติง แบงรู้สึกขนลุกรีบสะกิดโต้งให้หันมามองโต้งมองไปยังจุดที่แบงบอก
สู้
เขาก็เห็นเงาดำนั้นเช่นกัน ความกลัวเริ่มเข้าปกคลุม ทั้งคู่รีบเก็บคันเบ็ด เตรียมจะหนี แต่ทันใดนั้น เงาดำนั้นก็ค่อยๆ ลอยขึ้นจากพื้นดิน หมุนตัวไปมาช้าๆ ส่งเสียงร้องคร่ำครวญน่าสยดสยองโต้ง และแบงวิ่งหนีสุดแรงเตเลยกิจ ไม่กล้าหันกลับมามองอีกเลย พวกเขาวิ่งไปจนถึงบ้าน รีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ผู้ใหญ่ฟัง ผู้ใหญ่ต่างตกใจ รีบนำคณะชาวบ้านไปที่คลอง แต่ก็ไม่พบเงาดำนั้นอีกเลยเหตุการณ์ในคืนนั้นกลายเป็นตำนานเล่าขาน ชาวบ้านต่างพูดกันว่า เงาดำนั้นคือวิญญาณของหญิงสาวที่เคยถูกฆ่าตายริมคลองเมื่อหลายปีก่อน วิญญาณของเธอจะออกมาหลอกหลอนผู้คนเป็นประจำ โดยเฉพาะในคืนที่มืดมิดหลังจากเหตุการณ์นั้น โต้งและแบงก็ไม่กล้าไปตกปลาที่คลองท้ายหมู่บ้านอีกเลย พวกเขาเข็ดหลาบกับประสบการณ์สุดสยองขวัญในคืนนั้น และกลายเป็นบทเรียนเตือนใจให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน ว่าไม่ควรไปเที่ยวเล่นที่คลองท้ายหมู่บ้านในเวลากลางคืน เพราะอาจจะเจอดีเข้าสักวัน